ควรจำก่อนสอบสัญชาติ EP10 ฮาบิตจองแชกคือแนวคิดของประธานาธิบดีคิมแดจุง ที่อยากให้เกาหลีใต้ และเกาหลีเหนือไม่สู้รบกัน แต่ใช้การพูดคุยและช่วยเหลือกันเพื่อสร้างสันติภาพเหมือนกับแสงแดดที่อ่อนโยนและอบอุ่น ในปี 1998 เกาหลีใต้ส่งนักท่องเที่ยวไปเที่ยวภูเขาคึมกังที่พยองยางในเกาหลีเหนือ และในปี 2000 มีการจัดประชุม남북 정상 회담เป็นครั้งแรก เพื่อพูดคุยเรื่องสำคัญ เช่น สันติภาพ ครอบครัวที่พลัดพราก หรือความร่วมมือทางเศรษฐกิจ 615 남북 공동선언เป็นการจัดประชุมเพื่อสันติภาพครั้งแรกในปี 2000 ของเกาหลีเหนือ และใต้ประธานาธิบดี คิมแดจุง จากเกาหลีใต้ และผู้นำคิมจองอึนจากเกาหลีเหนือ ได้ร่วมกันลงนามที่กรุงเปียงยาง เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น และหาทางรวมชาติอย่างสันติ โดยมีเนื้อหาหลักคือ คยองเจคโยรายู การแลกเปลี่ยนทางเศรษฐกิจทั้งสองฝ่ายเริ่มขยายความร่วมมือทางเศรษฐกิจผ่านโครงการต่างๆ เช่น การค้าร่วม และนิคมอุตสาหกรรม และอีสานคาจกสังบง การพบกันของครอบครัวที่พลัดพราก เป็นกิจกรรมให้ครอบครัวที่พลัดพรากได้พบกัน ถูกจัดขึ้นอย่างเป็นทางการ เพื่อเยียวยาความเจ็บปวดจากอดีต ต่อมาในวันที่ 4 ตุลาคม ปี 2007 ประธานาธิบดีโนมูยอง จากเกาหลีใต้ และผู้นำคิมจองอึน จากเกาหลีเหนือ ได้ร่วมกันลงนามในแถลงการณ์ร่วมครั้งที่สองทั้งสองฝ่ายตั้งเป้าสร้างสันติภาพบนคาบสมุทรเกาหลี และตกลงที่จะเพิ่มความร่วมมือ และการแลกเปลี่ยนทางเศรษฐกิจ แต่แล้วความสัมพันธ์ที่ดีเริ่มสั่นคลอน เมื่อเกาหลีเหนือได้ทำการทดสอบนิวเคลียร์ การทดสอบนิวเคลียร์ทำให้ทั้งสองประเทศต้องเผชิญกับวิกฤตทางการทูตและความมั่นคง ความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีเหนือ และใต้เผชิญสู่วิกฤตอีกครั้ง และหลังจากนั้นในปี 2018 เกาหลีใต้จัดการแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาวที่พยองชาง ซึ่งเป็นการจัดงานโอลิมปิกครั้งแรกในเกาหลีใต้ และมีความหมายพิเศษในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเกาหลีเหนือและใต้ เกาหลีเหนือส่งนักกีฬาและคณะผู้แทนเข้าร่วมการแข่งขัน และผู้นำคิมจองอึนยังส่งทหารเข้ามาร่วมขบวนพาเหรดด้วย ในช่วงการแข่งขันประธานาธิบดีมุนแจอินพบกับผู้นำคิมจองอึนอย่างเป็นทางการ และมีการพูดคุยเกี่ยวกับความร่วมมือระหว่างเกาหลีเหนือและใต้
북한은 선수단과 대표단을 파견하고 군인들도 퍼레이드에 참가했습니다. 문재인 대통령은 김정은 위원장과 공식 회담을 갖고 남북 협력에 대해 논의했습니다.
เอาล่ะ เรามาลองทำแบบทดสอบกันเถอะ
한 번, 2000년 남한과 북한이 처음으로 6.15 남북 공동선언을 발표했습니다. 이 선언을 발표한 남한과 북한의 지도자는 누구입니까? 두 번, 2007년 남한과 북한은 제2차 10.4 남북 공동선언을 발표했습니다. 이 선언을 발표한 남한과 북한의 지도자는 누구입니까? 3번, 2018년 평창 동계올림픽에서 남한과 북한이 함께 협력했습니다. 이 올림픽에서 협력한 남한과 북한의 지도자는 누구입니까?
ตอบข้ออะไรกันบ้าง ถ้ารู้คำตอบแล้ว อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างด้วยนะ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้า กับ까빤บ้านเกาหลีนะอันยอง